น้องเหนือบอกว่าอยากเดินดูอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูอีกว่าของเล่นมีอะไรบ้าง ของเล่นเยอะเลย ไหนน้องเหนือ
อุ้ยเรือ ไม่จ่าเรือ
เอ้าจะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ จับเอาดีๆดิ
เปียก
บีช วอลเลย์บอลบีช
โอ้ยมีเรือ
เรือไหน
เรือ เอ้าสรุปจะเอาอะไรครับให้3ชิ้นนะลูก
อุ้ยเรือ ไปดูก่อนเดินดูให้หมดก่อน
เดินดูให้หมดก่อน
ตั้งเยอะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาเอา
ครับ
เพราะว่ามันเยอะมากเลย จ้องไว้ว่าตัวนี้จะเอาแล้วนะ
วู้
ค่อยเดินกลับมาเอา
ว้าว รถขนไม่คอ ว้าว กูอยากได้คนนี้อ่ะ
อันนี้รถอะไรนี่
อยากได้
อ๋อ นี่มันจะเป็นรถบังคับ
พี่จ๋า
ครับ
พี่จ๋า
ครับผม
มีขนด้วยคอ
ดอมีรถแมคโครกับรถอะไร
มีสาลี่เลย
<laughs>
มีรถด้วยอันนี้ด้วย กับอันนี้ด้วยกับอันนี้ด้วย
เกิน
เกินให้3ชิ้นครับ
ให้สามชิ้นครับให้มันสี่แล้วเอาอะไรออก
เอา นี้อันนี้
ไม่เลือกอันไหนออก
เอาอะไรออกเอาออกหนึ่งชิ้น
น้องเหนือเลือกไม่ถูกเลยครับ ของเล่นเยอะมาก
หมาไม่เอาเนาะ
อยากได้ทุกอย่าง
ไม่เอา
แต่วันนี้แม่มิ้นให้แค่
ไม่เอา
อันนี้ด้วย
3 ชิ้นต้องเลือกเอา
ตัวนี้ไม่เอาเนาะ
ด้วย
ตัวนี้ไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
ไปเดินไปดู
มันน่ารักนะเนี่ย หมาน้อย
ไม่ ไม่ใช่ นี่มีรถถังขยะ
รถบังคับ <laughs> ตั้งขยะไม่เอาเหม็น เหม็น
ว่ามันคือของเล่น
อ๋อรถบังคับไป
โอ้
โอ้รถทหารว่ะ
น้องเหนือมีกีตาร์สีชมพูด้วยของผู้หญิงเหรอ
ใช่
ผู้หญิง
นี่ไง
โอ้มอไซค์
อุ้ยอะไรกัน
มอไซค์ก็มี
ไหน
นี่ไง
โอ้โห มอเตอร์ไซค์คันใหญ่มากเลย
เท่มากเลย KTM เหรอ
แต่อันนี้ป๊าป๊า
โอ้
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นเครื่องบินบังคับแบบปะ
เฮลิคอปเตอร์
ไม่เอาครับ หนูเล่นเป็น
ใช่ เครื่องบินบังคับใช่
ใช่ไหม มันบังคับ
อ๋อมันก็
มันต้องใช้อะไรอ่ะ
ต่อ USB เฉยชาร์จแบตแล้วก็ปล่อยมันขึ้นกัน
อ๋อเราไม่มีฐานเหรอ
ไม่ นี่สายชาร์จข้างใน
ต้องใส่แบบนี้
ถูกจังเลย
แบบอันนี้อ่ะ
145
อู้ทำไม
ข้างนอกขาย200-300
ใช่ 300ขึ้นนะ
นี่ชาร์จแบต USB
ของเล่นถูกมากเลยนะคะที่วิทยาพันธ์อุดร
ไม่เอาไปปล่อยที่นา ฮะ
น้องเหนือชอบมาซื้อ
น้องเหนือ เอาไปปล่อยที่นาไหมเนี่ยเฮลิคอปเตอร์
มาเกือบทุกอาทิตย์เลย
เอาไปถ่าย
บังคับมือ
แต่ว่าช่วงมีโควิดแม่มิ้นไม่ได้พามานานแล้ว
<laughs> อะไร
แต่ช่วงที่ไม่มีโควิดมาทุกอาทิตย์เลย
อะไรนี่
เครื่องบินอ่ะ
มอไซค์ไหมนี่ผมมอไซค์อย่างเท่เลยอ่ะ
เครื่องบิน
โอ้เท่
อุ้ยคันสีแดงสวยจังเลยอ่ะ
เท่มากเลย
มันคันใหญ่นะ
เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
น้องเหนือขี่ได้นะ
นี่ไง
กี่บาทเนี่ยบังคับได้ไหม
ปลาอันนี้ เนี่ยรถพยาบาลอยู่ข้างบน
ไม่ราค อะไรนะเอเวนเจอร์กองตีกอง
ป๊า
ตีกองพีเตอร์
ไหน
ป๊ามา
อ๋อ
อ๋อรถพยาบาลที่น้องเหนือมีแล้วไง
ป๊า
นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์
อยากได้
ป๋าไม่ช่วยเด้อกลับไม่ไหว
ไม่ช่วยถือนะ
อ๋อเดินกลับไม่ไหวอ๋อ
อ๋อจะเอากลับยังไง เอาเยอะ เอาสิ จะเอา สำหรับวันนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะครับ น้องเหนือสมุทรขอเลือกของเล่นต่อก่อนนะครับ
โรงพยาบาลก็มี
อย่าลืมกดติดตามให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไม่มีมือบ๊ายบายเลย